ช่วงร้อยเรื่องมาเล่าร้อยเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังที่นี่กับเวทีคนตรัง FM 91.25 MHz
คุณผู้ฟังคะมาถึงช่วงนี้กับร้อยเรื่องมาเล่าค่ะก็มีเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะว่าจ่ายอะไรได้บ้างหลายคนก็มีข้อสงสัยและก็งงๆเพราะว่าบางทีมันก็แยกบัญชีกันใช่ไหมคะเอาเป็นว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคุณผู้ฟังค่ะทุกวันที่1ของเดือนท่านจะได้วงเงินซื้อสินค้าบางท่านก็ได้200บาทบางท่านก็ได้300บาทเท่านั้นใช่ไหมคะทีนี้มันจะมีอีกหนึ่งบัญชีที่แยกออกมาต่างหากเป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อซึ่งมติครม.เพิ่ม200บาทให้6เดือนตั้งแต่กรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาและธันวาคม 2564 ทีนี้มันมามีมติครม.เพิ่มให้อีก300นะคะอีก2เดือนคือพฤศจิกายนและธันวาคม 2564 บวกกับ200เดิมที่ได้อยู่แล้วก็เป็น500บัญชีหนึ่งจะมี500อีกบัญชีหนึ่งก็เป็นวงเงินเดิม200หรือ300ที่ท่านเคยได้ปกติถูกไหมคะแล้วก็จะมีส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม45บาทต่อ3เดือนบขส500บาทต่อเดือนรถไฟ500บาทต่อเดือนรถไฟฟ้าขสมก500บาทต่อเดือนอันนี้ไม่ใช่บ้านเราอะนะคะถ้าเป็นรถไฟฟ้าขสมกสำหรับคนในกรุงเทพอะนะคะกดเป็นเงินสดไม่ได้แล้วก็ไม่มีสะสมในเดือนถัดไปต้องใช้ให้หมดไปแต่ละเดือนแต่ละเดือนทีนี้พอทุกวันที่18ของเดือนมีอะไรอีกบ้างมีเงินคืนค่าไฟฟ้ากรณีท่านจ่ายไปไม่เกิน315บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะใช้ไปไม่เกิน315บาทนะคะแต่ถ้าใช้ไฟเกินเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเงินคืนค่าน้ำประปาอีก100บาทแต่ไม่เกิน315บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนค่ะนะคะแล้วต้องใช้น้ำประปาไม่เกิน315บาทด้วยนะคะก็จะมีเงินคืนกลับเข้ามาอันนี้ท่านสามารถกดเป็นเงินสดแล้วก็สะสมเอาไว้ในเดือนถัดไปได้นอกจากนี้สำหรับผู้พิการทุกวันที่22ของเดือนท่านถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะมีเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ200บาทต่อเดือนให้กดเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้เนี่ยค่ะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีแค่นี้นะคะก็แตกต่างกันไปในแต่ละความจำเป็นนะคะทีนี้มีการลงทะเบียนรอบใหม่อีก15ล้านคนซึ่งคงจะได้ข่าวกันมาแล้วว่าครม.มีการพิจารณาที่จะเตรียมการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่อีกรอบหนึ่งหลายคนถามมาว่าเอ๊ะแล้วหลักเกณฑ์เป็นยังไงเพราะว่ากังวลว่าตัวเองจะไม่ได้รับเอาอันแรกเลยคือ1หลักเกณฑ์ในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่คนถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเก่าต้องลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดค่ะเงื่อนไขแรกคือรายได้ของครอบครัวไม่เกิน 200,000 บาทเอามาคำนวณเพื่อคัดกรองจากเดิมพิจารณารายได้เฉพาะตัวบุคคลสมมุตินางสาวกนะคะเป็น ผู้สูงอายุนะคะที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยท่านไม่มีอาชีพอะไรกินเบี้ยคนแก่เดือนหนึ่ง700สมมุติแบบนี้นะสมมุติแบบนี้แต่ว่า คุณกเนี่ยมีลูก3คนนะคะลูกรับราชการ1คนมีสวัสดิการที่จะเบิกได้จากกรมบัญชีกลางใช่ไหมในการรักษาพยาบาลลูกอีก3คนก็ทำงานอะไรเงี้ยเป็นรายได้ในครอบครัวเขาก็เอามารวมกันมันเกิน 200,000 บาทเอามาคำนวณเพื่อคัดกรองประมาณนี้นะคะแต่คนที่ไม่เข้าข่ายนะคะก็คงจะได้บัตรได้ก็จะได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปทีนี้เขาเอาเกณฑ์ทรัพย์สินมาใช้ด้วยตอนนี้อยู่ระหว่างพิจารณาหลักเกณฑ์นะแล้วใช้บัตรประชาชนเนี่ยแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เลยต่อไปในปีหน้า65นะไม่ต้องถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วเพราะเขาจะคีย์ข้อมูลไว้ในแถบแม่เหล็กของบัตรประชาชนเราไม่มีมือถือก็ลงทะเบียนได้ที่จุดรับลงทะเบียนนะคะทีนี้คุณสมบัติผู้ถือบัตรเดิมนั้นจะต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยอายุไม่ต่ำกว่า18ปีใช่ไหมรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทนะคะต่อปีนี่คนบัตรคนจนเดิมนะคะแล้วก็ไม่มีทรัพย์สินทางการเงินไม่ว่าจะเป็นเงินฝากธนาคารสลากออมทรัพย์พันธบัตรตราสารหนี้รวมทั้งหมดไม่เกิน 100,000 บาทขณะเดียวกันก็ต้องไม่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ตามกฎหมายถ้าเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์บ้านพร้อมที่ดินจะต้องมีบ้านหรือทาวน์เฮาส์พื้นที่ไม่เกิน25ตารางวาถ้าเป็นห้องชุดคอนโดมิเนียมต้องไม่เกิน35ตารางเมตรกรณีเป็นที่อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตรก็ต้องไม่เกิน10ไร่หรือใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่การเกษตรก็ต้องไม่เกิน1ไร่นี่เปิดหลักเกณฑ์มาแค่นี้ก่อนเอามาฝากกันแค่นี้ก่อนถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะนำมาแจ้งให้ทราบกันต่อไปนะคะ